สวัสดีครับผู้ชมครับ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของรายการเมืองหมอลำ กับบ่าวชัยทีเดียวครับ ช่วงนี้เวลานี้มีนัดกันเป็นประจำเอาหมอลองหมอลำลำเรื่องต่อกลอนคุณภาพครับ มาไปลองได้เบิ่งได้ชมกันคักๆในช่วงนี้ เวลานี้อีพ่ออีแม่เฮาเบิ่งรายการอยู่ไสอยู่ไส อยากคุยโซเลเสวนากันกับผู้ขาบ่าวชัยกี่ช่วงรายการเมืองหมอลำมื้อนี้พิเศษสุดครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม รายการสามารถเติมเต็มให้เออให้ใจบอลมวลกันนะเดี๋ยวห้องเปิดสายชมเบรกที่2กันเนาะนะครับสำหรับผู้มีปัญหาสุขภาพอยากปรึกษามื้อนี้แบบพิเศษพิเศษเลยเด้เพราะว่าอย่างมันท้ายๆนะครับกับรายการเบิ่งหมอลำมื้อนี้ลูกเขยขี้เหล้าแม่เฒ่าหน้าเงินขอนๆมอๆใกล้สิจบแล้วนะ เป็นนะครับเรื่องต่อก่อนแคนๆสั้นๆกลมๆแต่ว่าได้ช่วยนะครับใจความสุดยอดมากๆเดี๋ยวคอยสิบอกสู่น้องฟังเกี่ยวกับสินค้าสุดไล่ครับวันนี้ผมจะนำเสนอชุดโปรอาร์จีไนและก็คอร์ฟิลพลัสที่ว่าติดค้างพี่น้องไว้แต่เมื่อวานนี้ว่าโปรอาร์จีไนนี่มันมีอย่างแน่มันคือสุดยอดแท้ คือเว่าคักแท้เป็นอย่างที่ได้รับรางวัลโนเบลนะครับแล้วก็ดรผู้ ค้นคว้าวิจัยดรโจเซฟเพรเดแกนี่เพิ่นโอ้ยภูมิใจมากๆในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะมันซอยชีวิตคน นะครับทั่วโลกเลยล่ะ นะครับในสำหรับโปรอาร์จีไนพลัส เริ่มเรื่องต่อก่อนมื้อนี้ครับเบิ่งกันคักๆลูกเขยขี้เหล้าแม่เฒ่าหนาเงินมอมอได้สิเป็นยังไงเชิญชมครับ
กันเก็บไว้ในใจอีหลาหักกันซักกันเก็บไว้ในใจ
บ่หอยบ่หอย บ่คำเฮียงว่าจุงไปแต่สาวดวงใจ
ฮะ
ซุมื้อนี้จะเอาไปไว้ไส
พวกตัวนี่ตัวนี้เบิด
ว้าย
ตัวกับบ่หนีแล้วเนาะ
ล่อหนีก็ได้
เออกันล่อใครไปอยู่สิล่อใครไปใส่
มีเงินหลายบ่หล่อนี้น่ะนะ
มาอาจจะพาไปเที่ยวตลาด
ไปตลาดที่
เฮ้ยยายหอย
เดี๋ยวก็มีไป
จะมีเงินเลี้ยงบ่
เต็มที่ไปเลยฉันจะเป็นลูกกำนันสิงห์ติเศรษฐีใหญ่กัน
พวกเจ้าย่างก้อนเด้อ
เอาจังสี่ก็เด้อบ่ได้ว่าให้บ่ไล่ไปก่อนให้ยายหอยน่ะเอิ้นอีดวงใจขึ้นมาเว้านำเพิ่นเด้อยายหอยเด้อ
สาวดวงใจมาบอกกับเซียวไอ้เนี่ย
ไปเกี่ยมปะ
ยากอีดวงใจออกมาเอง
เอาดำ
เอาจะห่วงหาผู้ใดน่ะแหง ฮะ
สวัสดีครับพี่สาวครับ
สวัสดีค่ะ เจ้าคือรอดเอ้า
คือจะเป็นพี่สาวใหญ่มูนั่นเองครับเนาะ
เจ้าคือตาถึงแท้ นี่ล่ะพี่สาวใหญ่ดวงใจนะคะ
ขนาดพี่สาวก็งามซ้ำนี่น้องสาวสิงามซ้ำไหนเนาะ
เอา
เจ้าเป็นหยัง
จะเอามือออกตาเหิง
โอ้ยออกโดนเติบแล้ว
โอ้ยหากินซีนคุณเอามือออกกับว่าบอกกันผู้ละหลง
จากละเนาะนึกว่าเจ้าเป็นหยัง สาวดวงใจอยู่เฮียนบ่
ว้าย มานี่มาหาอีดวงใจสันติ
อุ้ยความตั้งใจมาไกลๆน่ะก็มาหาสาวดวงใจเนี่ยจะเห็นหน้าสิงามคือพี่สาวบ่สนิทดิ
ว่ามันมาหาป้าบัวหอยเนาะ
อุ้ยป้าบัวหอยกำลังเว้ากันอยู่นี่เนาะ ไปเอื้อนมาจากข้าวสิได้บ่
จะบอกกับอีดวงใจว้ายบ่ยากบ่ยาก แต่ว่าต้องมีขอแม่เด้
ขอแม่หยังเจ้าจะได้หยังบอกผมมาเลยที่ล่ะ
คันเจ้าไปเที่ยวหันเที่ยวนี่นะต้องหาของฝากของตอนมาให้ป้าบัวหอยได้ป้าหอยมาของฝากสิเจ้าเนี่ย
อุ้ยบ่ยากมากกว่าน่าสิซื้อของมาฝากเด้
อยากอะไรสิพ่อเราเด้อ กระหันถ่ายอยู่นี่เด้อนายแหงเด้อ
ไม่เร็วเด้อ
จ้า
ผมเป็นคนใจฮ้อน
ถ่ายอยู่นี่ละแป๊บเดียว อีละ ดวงใจ อีพวกเรามาหา
มาถึงมองทางละตัวมืด
บ่แมน
ผู้ใดมาสนะ
หน้ากำแหงไปยังเร็วๆๆคุณนะ ยังรอบ่คุณน่ะ ไปบอกน้ำพระเจ้าเนี่ยใหญ่เว่าหมด ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาอยากเว้ากับโตสนิทเดี๋ยวนี้
ไอ้หอย
จ้า
ดวงใจบ่เว้าบ่ได้บ่เอื้อย
บ่เว้าบ่ได้บ่ได้อีเมียเราสั่งว่าจังใด ให้โตเว้ากับคนร่ำคนรวยยายสอบถามแล้วนายแหงเป็นลูกชายกำนันเป็นคนร่ำคนรวยถือสเปกอีเมียมักบ่มักกะเว้าเอาหน้าเอาตาอีแม่เอาหน้าเอาตาเอี้ยไว้แน่บอกน้ำเขาไป เด้อ
บ่จักน้อยนะเอื้อยเนาะ
น้อยเดียวก็ยังดีล่ะไปบอกน้ำเขาเด้อไปเร็ว เอี้ยสิไปถ่ายอยู่ข้างล่างถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนเอี้ยสิไปล่างให้ดอก เด้อไปเด้อ
ปาด งามสมเขาสาเขาลืออีหลีตัวละเนาะ
ไอ้กำแหง
น้องหล่าเอ้ย เพื่อนหลังงามหลังกวางสมเขาซาลือไก่เนาะ เป็นเยี่ยนสาวดวงใจ ผู้สาลือว่างามล้นบ่น้องหล่า
แม่นละอาย ดวงใจคือน้ำนองผู้คล้องเฮือนหลังไง
โอ้ยแม่นสมน้องหล่า
แม่นอายน่ะไปจังใดมาจังใดจังใดมาหอดผีลงจ่าเว้ามึงดูละอาย
คือจังซี่แหละน้องหล่า ไอ้กำแหงเดินทางผ่ายกายทางมาได้ยินคนเขาเว้าซาสนิ เขาว่ามีสร้างป่าโตมากอยู่บ้านนี้ ไม่เห็นแล้วว่าจากนี้ไม่ต้องล่ะ งามสมเขาซาเขาเลยดีตลอดเนาะบ่เสียแรงที่ไอ้กำแหงดันด้นมาแต่ไกล ลานางเอ้ย งามหลายเด้เด้น้องสมเขาซาดอกนี้นาง โอ้ย เป็นสาวงามในตำบล พวกหมู่คนเข้าย่อยอง ลามองดูชมเลื่อนลาง ที่ศพบาน หน้าโลภไข่เด้ละน้อ
อุ้ย
เป็น
เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ยการเล่นแจเล่นสาวเนาะเขาก็ต้องเบิ่งสู้หม่องสู้บอลเถอะตัวเนาะ
เบิ่งหยังก็สิเบิ่งต่ำแท้
เอาของมันหนักอยู่ต่ำๆเหมือนตัวน้อง ละมองทางในปัดแห่งโกปัทโทลาสังลีนคอน ใจของชายอันตะลีกบ่บน
เฮ้ย
เด้อบ่บน มาเจอโอนแม่คนสวย ยานแต่มวยชีวาดับ
ยับเขามาไกลเด้อ
กับอะไรลืมน้อง อายขอจอบ
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนี้กำแหง
อุ้ย
เจ้าถือดีแบบไร มันจับมือถือแขนนกใจแบบนี้
อุ้ยน้องลาคนสิมักสิฮักกันไปน่ะจับนิดหน่อยๆบ่เป็นหยังดอกน้องลา อายขอจองแต่เดี๋ยวนี้ วินาที เริ่มต้นใหม่ ขอสมัครรักใคร ขอสมัครนอรักใคร เป็นแฟนน้อง เป็นผัวน้อง
บ้าหรอบ่
เอาบ้าก็บ้ามักได้น้องลา ว่าจังได
หน้าด้านหน้ามึน
โอ้ยเด้นางเอ้ย
ระวังด่าเด้อนี่เด้อ
คนงามเอ้ย น้องลา จับนี่นี่บ่เห็นว่าที่เสียหายมองใดได้ล่ะ พี่จะทดลองใจ ว่าของจริง
ว้าย
คือของจริงว่าคนน้องลาบ่ขาดติดมือไอ้มาได้ล่ะเป็นหายไหล
ว้าย ไฟบักฮานี่แม่
ไว้ น้องลาเป็นแซ่เป็นสาวเว้าน้ำผู้เบาผู้เพี้ยว จะขึ้นบักขึ้นกูนบ่ดีบ่ดีน้องลาเสียภาพพจน์หมดเลย
ล่ะพี่ชายเอ๋ย
ครับน้องลา
ว้าย บ่อยู่ไกลกันเลย
เอิ้นอายเฮ็ดหยังกันน่ะ
ล่ะชายมือไว้ใจกา
มีหยังน้องลาว่าหยัง
สันดานมาเชียนใหญ่
ขอบคุณครับที่ชม
อุ้ย เขาด่าปานนั้นยังมารู้สึกอยู่เนาะ
เอ้า ด่าสบว่างันด่าจะได้คือว่าไอ้ก็แหงบ่หล่อไปตักกอดเพื่อว่าสิบ่
ว่าบักนาแหลม
อุ้ยน้องละ
อ้ายเธอได้แห่งตอดใส่
นี่แหละเขาเอิ้นว่าแหลมเซ็กซี่นั่นว่าจักจิ
ลากูนี่บ่พอใจมึงมาทำจังสิคือกูนี่บ่แม่นคน เอาเอา เฮ้ย เจ้าเฮ็ดหยัง เฮ้ย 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 เฮ็ดนี่หยัง
โอ้ยน้องหลาเดี๋ยว ใส่แบบนี้ละหุ่นแบบนี้ละไอ้หามาโดนแล้วตื้อใจนะ
ว่าบักตาสวด
บ่สวดได้ล่ะ
ลาลงเงินไปให้พ้น
บ่ลง
อย่ามาอยู่นอกควางตา จีริยาวาจามาสร้างซ้ำ สันดานเอ่ย
หักดอกน้องหลาจังหยอกเลยนะ
อย่ามาถือสิด่าง วางโต นะอุ้ย เฮ็ดอีหยัง และกูนี่พอใจ ลาลองหันไปแต่เดี๋ยวนี้
โอ้ยว่าสนิทกับไรลงยันเนาะ
เสี่ยวคอน นำกระบาลมึงเด้อ โอ้ย ละนา
โอ้ยน้องลาเป็นไฮไลท์
ไอ้กำแหง เจ้าบ่ลองเงินไปบ่ติ
ลงจะไหนเนาะมาเล่นสาวสิไล่ลงเย็นจะไหนเนาะ
เจ้าขึ้นเงินมาแม่แบบนี้บ่ลงไปบ่
บอกกันว่าท่านรู้เรียนเนาะ เออ
ลง
เออ
สิลงไปบ่
โอ้ย
เอาอีกแล้วนี่
ก็ตีเก็บจะ
สิลงเงินไปบ่ล่ะ
ลานางเอ้ย ตำรวจมากะบ่ยาน เด้อบ่ยาน ทหารมา กะบ่วันเด้อละน้อง บ่ได้จับมองนั้น บ่ได้คันมองนี้ ที่ตายถิ่นกะสร้างมัน แม่ก็ตีดีเธอตัวนี้ สายหังนอคอนสำนัน เด้อสำนันมันบ่วันดอกทางผม บ่ได้ชมเด้อขวยขวย
ควยยัง
ขวยผู้ แม่นบ่ขึ้นนอเมื่อบาน แม่นบ่ขึ้นโอ้ยอีนอเมื่อบาน เอาสิซะน้องหลา ไอ้หยอกตัวเล่นซื่อๆตัวน้องหลา เอาสิซะตัวจะได้ยัง ไอ้สิไปแค่ในทุกสิ่งทุกอย่างเลยน้องหลา ขออย่างเดียว ดวงใจน่ะตกลงแต่งงานกับไอ้สิได้บ่ฮึ
ไอ้กำแหง ถ้าอายเว้าเรื่องแต่งงานนั่นนะดวงใจมีสิ่งหนึ่งสิบอกอายอยู่ว่า
ไม่ยังน้องหลา
เดี๋ยวนี้ดวงใจมีแฟนแล้วนะคะ
โอ๊ยบ่ต้องบอกไอ้ก็ฮู้นี่แหละไอ้กำแหงก็นี่บ่ต้องบอกน้องหลาบ่ต้องบอก
เสียใจอย่า ไอ้กำแหงคนนี้บ่เป็นแฟนของดวงใจดอก
เอา
แฟนของดวงใจอยากรู้จักบ่ล่ะมันผู้ใด
ก็ไอ้จังเลยล่ะน้องหลา
แฟนของดวงใจนั่นนะ คือไอ้ทองดีคนเดียวเท่านั้นค่ะ
บอกเท่านี้ไม่เป็นไรดวงใจ
ไอ้ทองดีนั่นบ่ ไอ้ทองดีแล้วก็เป็นคนดีนะสิคะ
โอ้ดวงใจละไอ้กำแหงคนนี้โตที่ไม่ใส่ดวงใจ
ไอ้กำแหง ขันไอ้บ่มีหมองไปนั่นนะ เชิญแลนเขาป่าซาไปติล่ะ
เอาอีห่านี่ไหม มึงก็ว่าว่ามวนอะบ่ล่อแถวบ้านนี่ไหม กูจะบอกกูไม่ได้ดวงใจ กูไม่เล่นชายเล่นสาวบ้านไหน บ่อยไผกล้าไล่ลงเฮียลงซ่านแบบนี้จักเสือบ่อยไผก็เอาค้อนไล่ตีไล่ขากูแบบนี้จักเสือได้สิบอกให้
กระดวงใจไม่ได้หักไม่ได้มักอ้ายนี่
มักบ่ฮักบ่น้ำกูดีๆก็ดีก็ได้นะ กูจะบอกไว้เด้อ ขันว่าน้ำกูบ่ดีแน่หรอกก็กูจับคมขืนมาหลายไล่ได้สิบอกให้
เจ้าอย่าว่าเป็นบ้าเด้กำแหง
มึงจะลองมึงบ่ล่ะ
ลงเงินไปสบายดวงใจมาต้อนรับมาอีกแล้ว
มึงจะลองของกูบ่มึงจะลองมึงบ่ล่ะอีดวงใจ
อย่าได้กำแหงเจ้าอย่าว่าเป็นบ้าเด้เจ้าเข้ามาใกล้ดวงใจ
มึงอยากลองมึงกูบ่มึงอยากลองมึงกูบ่มึงอยากลองมึงกูบ่ฮะ